สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับ เรื่องการดำรงพันธุ์นะครับ และสาเหตุการสูญพันธุ์ของสัตว์นะครับ หรือของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
การดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เราไปทบทวนกันนะคะ เราเรียนกันไปว่าสิ่งมีชีวิตต่างก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช โดยจะได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดำรงพันธุ์ของสัตว์กันนะคะ ซึ่งสัตว์มีปัจจัยในการดำรงพันธุ์ทั้งหมดสี่ประการค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ปัจจัยทั้งสี่ประการนั้นกันนะคะ ให้น้องๆ คลิกเลือกหัวข้อที่น้องๆสนใจได้เลยค่ะ เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากอีกตามเคยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมที่พี่นำมาฝากน้องๆในวันนี้มีชื่อว่าสำรวจปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงพันธุ์ของสัตว์ โดยให้น้องๆจะต้องเลือกปัจจัยในการดำรงพันธุ์ของสัตว์ให้ตรงกับภาพสัตว์ที่พี่กำหนดให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
แบบทดสอบในวันนี้ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พร้อมแล้วไปดูข้อแรกเลยค่ะ
ข้อใดกล่าวถูกต้อง
โครงสร้างของสัตว์ในข้อใดมีไว้ล่าเหยื่อ สัตว์ในข้อใดมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อจึงมีเขี้ยวและกรงเล็บไว้ใช้ในการล่าเหยื่อหาอาหารเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์ที่มีวงจรชีวิตที่ยาวนานจะสูญพันธุ์เร็วเนื่องจากสัตว์เหล่านั้นจะต้องใช้เวลานานในการให้กำเนิดลูกซึ่งบางส่วนอาจจะถูกล่าหรืออาจจะตายไปก่อนที่จะให้กำเนิดลูกค่ะ ยุงถือเป็นสัตว์ที่มีวงจรชีวิตสั้นแต่จะมีการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วโดยการวางไข่โดยเฉลี่ยแล้วยุงจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เสือจะมีลักษณะโครงสร้างบางอย่างเพื่อเอาไว้ล่าเหยื่อคือมีเขี้ยวยาวมีกรงเล็บแหลมคมและแข็งแรงค่ะ
เต่ากระเป็นสัตว์ที่มีวงจรชีวิตที่ยาว เมื่อลูกฟักออกจากไข่ไม่มีแม่คุ้มภัย จึงทำให้มีโอกาสรอดและโตเต็มวัยได้น้อย และใช้เวลาถึง สิบสอง ปีกว่าจะสามารถมีลูกได้ สาเหตุที่สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องของการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาทบทวนกันสักนิดดีกว่านะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตได้แก่ วัฏจักรชีวิต ปริมาณการให้กำเนิดลูก พฤติกรรมการกินอาหาร และลักษณะโครงสร้างของสัตว์ต่างๆครับ วันนี้เราจะมาดูสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เป็นเพราะประชาชนนั้นดูแลเอาใจใส่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้าล่าสัตว์จากต่างเมืองย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ สิ่งแวดล้อมของเมืองที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เริ่มเปลี่ยนไป
วันนี้เราไปล่าสัตว์แถวๆภูเขาไฟกันดีกว่า เพื่อจะเอาชิ้นส่วนของสัตว์เหล่านั้นมาขายได้เงินด้วย
ดีค่ะนายท่าน
แล้วพ่อค้าก็พาลูกน้องไปล่าสัตว์ใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นภูเขาไฟ เมื่อไปถึงทั้งหมดต่างก็ออกล่าสัตว์กัน แต่สัตว์ป่าที่เคยมีอยู่มากมายกลับลดน้อยลง
เหตุใดสัตว์ป่าแถวนี้จึงหายากเหลือเกิน
พ่อค้าถามขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้เดินตรวจตราความเรียบร้อยผ่านมาทางนี้พอดี ได้ยินคำถามของพ่อค้าจึงเดินเข้าไปหา
ก็เป็นเพราะพวกท่านชอบออกมาล่าสัตว์ทำให้สัตว์ต่างๆเหลือน้อยลงยังไงล่ะ อีกอย่างเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดไป สัตว์ที่อยู่แถวนี้ก็อพยพหนีตายกันหมด ท่านผู้ใหญ่พูดอะไรไร้สาระ เราไม่เชื่อหรอก ปะ เราไปล่าสัตว์ที่อื่นกันดีกว่า ที่นี่ไม่มี ที่อื่นก็ต้องมี
พ่อค้าหันไปบอกลูกน้อง แล้วทั้งหมดก็พากันไปล่าสัตว์กันที่อื่น แต่ไปที่ไหนก็เหมือนกัน เมื่อสัตว์ป่าที่มีอยู่เริ่มสูญพันธุ์ พ่อค้าจึงเริ่มเกิดอาการหงุดหงิด
สัตว์พวกนี้มันหายไปไหนกันหมดนะ
หรือจะจริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกคะนายท่าน ที่ว่าสัตว์เหล่านี้กำลังจะสูญพันธุ์ ที่แถวนี้สมัยก่อนเคยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย แต่พอพวกเราเข้ามาตัดไม้ ก็เลยทำให้ป่าแถวนี้เริ่มเสื่อมโทรม สัตว์ป่าขาดที่อยู่อาศัย และที่หาอาหาร สัตว์บางชนิดล้มตาย บางชนิดก็ต้องอพยพย้ายไปอยู่ที่อื่น
หุบปากของเจ้าไป เราไม่เชื่อเจ้าหรอก วันนี้กลับกันได้ละ เราไม่มีอารมณ์ล่าสัตว์ละ
ทั้งหมดพากันกลับเข้าหมู่บ้าน เมื่อกลับไปถึงบ้าน พ่อค้าก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงาน
หนังสืออะไร ใครเอามาวางไว้ ลองอ่านดูหน่อยดีกว่า หนังสือเรื่องการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดและไม่ให้สูญพันธุ์ แต่ถ้าหากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของสิ่งมีชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมีมากกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวได้ก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสูญพันธุ์ได้ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้แก่การเกิดภัยธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ การเกิดภัยธรรมชาติในที่นี้ก็คือ การเกิดแผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟป่า โรคระบาด ภูเขาไฟประทุ ความแห้งแล้ง ส่วนการกระทำของมนุษย์ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้แก่ การล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน การล่าสัตว์เพื่อนำชิ้นส่วนมาประดับตกแต่งบ้าน การจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่หรือฤดูผสมพันธุ์ การบุกรุกทำลายป่าของมนุษย์ การกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำที่ทำให้สิ่งมีชีวิตตายและสูญพันธุ์ไปจากโลก นี่การกระทำของเราเป็นการทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกเหรอเนี่ย ไหนลองอ่านต่อดีกว่า สิ่งที่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เราบอกกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนั้นเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนั่นก็คือซากดึกดำบรรพ์หรือที่เรียกกันว่าฟอสซิล ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลหมายถึงร่องรอยหรือซากของสิ่งมีชีวิตที่ถูกทับถมโดยโคลนหรือทรายเป็นระยะเวลานาน ซากดึกดำบรรพ์ที่พบกันทั่วไปได้แก่ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ รอยเท้าของไดโนเสาร์ ซากรังและไข่ของไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์ของช้างแมมมอธ การค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้จะทำให้เรารู้ถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ ทำให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่พบในซากดึกดำบรรพ์แต่ละชนิดได้มากขึ้น เช่น อาหารที่สัตว์เหล่านั้นกิน หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านั้น แค่เราตัดต้นไม้และล่าสัตว์มันส่งผลกระทบถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พ่อครับ เห็นหนังสือของผมไหมครับ เล่มนี้หรือเปล่าลูก ใช่แล้วครับ คุณครูให้ผมยืมมาอ่าน เขาบอกว่าถ้าเราล่าสัตว์ ตัดไม้ทำลายป่า สิ่งมีชีวิตบนโลกของเราก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไป ผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับพ่อ นั่นสินะ พอพ่ออ่านหนังสือของลูกแล้ว พ่อก็คิดอย่างนั้น เอางี้ดีมะ เรามาช่วยกันหาหนังสือที่แนะนำวิธีการป้องกันการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกันดีกว่า ว่าจะมีวิธียังไงบ้าง ดีครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นเราไปที่ห้องหนังสือกันเลยลูก
พ่อค้าและลูกชายจะมีวิธีป้องกันไม่ให้สัตว์สูญพันธุ์ได้หรือไม่ น้องๆต้องติดตามต่อนะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่น้องๆรู้แล้วว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าซากดึกดำบรรพ์ที่น้องๆค้นพบต่อไปนี้คือซากของสัตว์มีชีวิตชนิดใด
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาทำกิจกรรมทบทวนกันนะครับให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องไปดูคำถามกันเลยครับ การเกิดแผ่นดินไหวเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวได้ทัน จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้ การตัดไม้ทำลายป่าเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยและอาหารของสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่สามารถหาอาหารได้ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ครับ การค้นพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล จะทำให้เรารู้ถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ การเกิดภูเขาไฟระเบิดเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากธรรมชาติ แต่การล่าสัตว์และการจับสัตว์ในฤดูวางไข่ เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากมนุษย์ การจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากมนุษย์ แต่การเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟประทุเป็นสาเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาติ
อ่านะครับ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมคลิปกันจบแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะลูกก็จะมีอยู่สี่อย่างด้วยกันก็คือหนึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ปริมาณการให้กำเนิดลูกนะครับ พฤติกรรมการกินของสัตว์ และที่สำคัญก็คือลักษณะโครงสร้างของสัตว์ต่างๆนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้สัตว์สูญพันธุ์นะลูกก็จะมีอยู่สองข้อใหญ่ๆก็คือหนึ่งภัยธรรมชาติอะไรบ้างครับ ภัยธรรมชาติอย่างเช่น นะลูก พายุแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟป่า ใช่ไหมครับ อ่าภัยแล้งอย่างนี้ใช่ไหมลูก และที่สำคัญที่สุดนะครับ ข้อที่สองก็คือการกระทำของมนุษย์ลูก นะครับ ซึ่งมีผลมากเลย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยนะลูกที่ทำให้สัตว์สูญพันธุ์ก็คือการทำลายป่าไม้ การตัดไม้ทำลายป่านี่แหละลูก การล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน หรือล่าสัตว์เพื่อเอามาทำเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยนะลูก หรือการจะเป็นการจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ฤดูผสมพันธุ์อย่างเงี้ยลูกซึ่งเป็นสาเหตุหลัก นะครับทำให้ สัตว์เนี่ยสูญพันธุ์นะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับคุณครูก็จะมีใบงานนะครับอยู่หนึ่งข้อนะครับให้เด็กๆทำลงใส่สมุดก็คือนะครับให้เด็กๆนะลูกบอกแนวทางวิธีการป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์และสิ่งมีชีวิต นะครับโดยให้เด็กๆเนี่ย บอกแนวทางครูมาสิอย่างน้อยสามข้อนะครับเดี๋ยวให้ทำลงใส่ในสมุดนะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับ หากเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถเปิดมาชมซ้ำอีกรอบหรืออาจจะโทรมาหาคุณครูเลยก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับเมื่อทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูนะครับคุณครูจะได้บันทึกคะแนน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย